ไปไหน สัมภาษณ์ก่อน โอ้หลอกกันมาถึงบ้านคำสีดาจนได้เนาะ
ต้องมานะคุยกันไว้แล้วก็ต้องมา
โอ้ย ทีแรกไม่คิดว่าจะได้มาเลยดิ มาถึง 3:30เมื่อคืน
คนเดียวคนแรก
<laughs> ไหนสัมภาษณ์ก่อนได้ข่าวว่าตัดจอใหม่ให้ แอลทีภาพยนตร์จริงไหม
แน่นอน ความลับกำลังจะเปิดเผย
ที่นี่เลยใช่ไหม
ที่นี่เลย
เปิดเผยที่บ้านตัวเองเลยใช่ไหมโอ้โห เย็บกี่วันเนี่ย
ครึ่งเดือน
ครึ่งเดือน40 เมตรแท้ไหม
ไม่แท้ไม่แท้ มันไม่แท้
<laughs> ได้ข่าวว่าเย็บเสร็จก็คือ หมดแรงเลยอะ
หมดแรง ยังไม่ฟื้น
40 เมตรพี่น้องเอ้ย
เย็บคนเดียวไม่ให้มีเย็บหลายคน
เย็บคนเดียวด้วย
คนช่วยแค่เอาไปพับเฉย
โห ทำได้ไงเย็บจอ40 เมตรคนเดียว แล้วก็เย็บที่บ้านด้วย
เย็บที่บ้านเราธรรมดายังไม่โกดังเลย
เพราะเป็นพื้นที่ที่เรามีพื้นที่ทำงานอยู่นี่ เพราะมันจอใหญ่ด้วยเนาะ40 เมตรน้ำหนักเท่าไหร่
ครึ่งตันขึ้นน่ะ
ถ้าใช้คนยกกี่คนเนี่ย8 คนขึ้นไหม
ไม่ขึ้น เพราะว่าเหล็ก แกะ งอ
โอ้
ต้องไปหาเหล็ก3 คูณ 3อ่ะ3 คูณ 4สักรอบ เหล็กกลมไม่ขึ้น
ถ้าแบบนี้ก็คือต้องใช้รถเฮี้ยมไปยก
ก็รอรถคันนี้แต่ที่บ้านก็สแตนบาย ลอกไว้อยู่ ก็ต้องยก
ตาย
รอรถเครนคันนี้คนหมดประตูเลย
เหนื่อยใจแทนคนยกจอขึ้นโครง
เอาเกณฑ์ชาวบ้านแล้วผู้ใหญ่บ้านประกาศแล้ว3 หมู่บ้านใครอยากมาร่วมมา
อันนี้นั่งร้านก็ขึ้นตั้ง12 ชั้นด้วยอ่ะ
ไม่เคยมี
16:9หรอหรือว่า
สโคปเลย
สโคปเลย
สโคปไม่ใช่สโคปแท้ด้วยลดลงมานะ
ลดลงมา
ลดลงมาเมตรหนึ่งจากสโคปแท้
จากสโคปแท้ลดลงมาเมตรหนึ่ง ถ้าเต็มสโคปนี่มันสูงกว่านั้นอีกเหรอ
ถ้าเต็มจะบอกเต็มโค้งเลย
ทำไมไม่เอาให้เต็มเลย
มันก็จะขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งเพื่อจะทำป้าย
ไม่เป็นไรหลวงตาแกสุดยอดอยู่แล้ว
ถ้าอะไรมันขาไม่ครบเลย
เดี๋ยวถามก่อนแอบถามก่อนค่าจอเท่าไหร่นี่
ค่าจอถ้า ก็ซื้อกระบะมือสองในคันหนึ่ง
โอ้ กระบะมือสอง
สวยๆเลยเยี่ยมๆเลย
ถึง3ไหม
ไม่ถึง
25ประมาณนี้
ราคาคนอื่นนะถ้าใครจะเอา
แต่ว่าผมว่าคงไม่มีใครกล้าเย็บแล้วแหละ
ไม่มีใครหยิบ
40 เมตรเนี่ย ทำไมถึงทำใหญ่ขนาดนั้นนะ
ไหนๆมันก็ทำแล้วไง
เอาให้จำไปเลยว่างั้นนะ
ให้จำไปให้โลกมันจำไปเลย จะทำเท่าเขามันก็เท่าเขาไง
ให้มันเป็นประวัติศาสตร์ว่างั้น บันทึกไว้ว่าจอกลางกรุง
บันทึกเลย เออ
คำสีดาภาพยนตร์นี่เย็บจอใหญ่สุด ในประเทศไทยแล้ว
คุยได้เต็มปากตอนเนี้ย คุยได้เต็มปากเลย
เอา แล้วก็ LT สุรินทร์เนี่ยก็จอใหญ่สุด
ใจสุด
ของประเทศแล้ว
คุยได้เต็มปากแล้ว
ไม่ได้โม้นะ
คุยแล้วเห็นด้วยไม่ใช่นี่
ไม่ได้โม้แล้วด้วย
หมอลำ
ของแท้ เมื่อคืนมีอะไรหมอลำบ่
ไม่ได้มา ตอนนี้หมอลำ
อ๋อตอนกลางวันนี่บ่
ตอนนี้แหละกำลังจุ๊บๆอยู่เนี่ย
เล่นอยู่กลางวันนี่นะ
ใช่
โอ้ไปหาดูหาเครื่องหมอลำก่อนเหรอวะ
เออ <laughs> อะไรวะเนี่ยหมอลำเหรอเนี่ย
โอ้ทองอินเตอร์กรุ๊ป โอ้
ตอนนี้กำลังจุ๊บๆเลยไปดูบรรยากาศหมอลำอุดรนี่เป็นยังไง
เดี๋ยวไป เนี่ยฝากงานเอาฝากงาน
ฝากงานก็ ตอนนี้ก็จะมีทางเพชรบุรีไอ้ราชบุรีอีกผืนหนึ่ง30 เมตรชัวร์แน่นอน
โอ้
ใหญ่ที่สุดในโซนภาคกลางแน่นอน30 เมตร
เขาไม่กลัวลมบ่ฝั่งนู้นนะ
เขาไม่กลัว
ขนาด LT ไปยังหวั่นๆนะ
เขาไม่กลัวแต่เขาก็ไม่ทำเล็กลงไปด้วยก็ทำใหญ่ขึ้นไปเรื่อย ตอนแรกจะเอา28
ไม่เอาแล้วเอา30เลย
ไม่เอาละเพิ่มความสูงขึ้นไปน่าจะเป็นซูเปอร์ด้วยไม่ให้สโคป
ไม่ใช่จะเอาชนะ LT บอต่อไปเดี๋ยว45 เมตรอะไรประมาณนี้นะ
ไม่มีหรอก
โอ้
ผมว่า
42 เมตรนี่ก็ชนะแล้วนะ
พ่อผมเย็บแล้วผมรู้เลย
อุ้ยอย่าพูดอย่างนั้นเดี๋ยวหลวงตาแกบอกว่าเฮ้ยใครจะมาเอาชนะกูเดี๋ยวกูเอาชนะคืนนะ
เทคนิคตรงตาก็มีอยู่หรอกนะ
<laughs>
จะให้มันเพิ่มยังไง
เอาคืนนี้มาดูกันได้ครับ
มาดูหนังดีหนังใหม่ที่ไม่เคยฉายแถวนี้ด้วย
หนั งดูที่ไหนก็ได้
แต่ต้องดูนี่
แต่จอใหญ่สุดของประเทศอะต้องมาดูที่คำสีดา
ที่นี่ใช่ มาดูหมักผาดำ
คืนนี้แน่นอนครับพี่น้องครับ
หมักผาดำคำไอ
สุดยอดครับ
ไอชัดไม่ชัดไม่การันตีบอกไว้ก่อนนะออกตัวไว้ก่อน
แต่จอใหญ่แน่นอน
จอใหญ่แน่นอน 1,000,000%
ไอ้ชัดไม่ชัดเดี๋ยวค่อยแก้ปัญหากันเอา
<laughs> ไม่การันตีว่าใหญ่ชัดนะเดี๋ยวดราม่าอีก <laughs>
มีอยู่แล้วแหละ ไม่เป็นไร
เดี๋ยวต้องรอก่อนดิอย่าลืมว่ากลางคืนนี่มองไม่เห็นอะไรเลย ไฟก็ไม่มีประดับ
ไม่มีไฟประดับด้วยนะแต่นี้มืดตึ๊บนะ
อย่าลืมนะอย่าลืมนะไม่ใช่กรุงเทพนะ
ไม่ใช่เหมือนที่ไปเพชรบุรีนะที่ไฟประดับพึบนะ
ไม่ใช่แบบนั้นนะ
อันนี้มืดเลยนะ
มืดแล้วเลยเนี่ยไม่มีไฟจบเลยคานอย่างเดียว
จริงๆอ่ะหนังจริงๆต้องมืดแบบนี้แหละฉายหนังจริงๆต้องไม่มีแสงรบกวน
ใช่ ฟิวเลย กลางคืนตู้นี่ยังมองไม่เห็นเลยเนี่ยแค่ตู้เนี่ย
ผมมาตี 3ผมว่าเอา
จออยู่ไหน
จออยู่ไหนวะ
<laughs>
มาถึงตี 3คือเอาจออยู่ไหนวะ
หาไม่เจอเลยนะ
ดีนะมีไฟบอกทางบอกนะ
ใช่
ไฟทางบอก
ไฟนี่เป็นหลัก ทางเป็นหลัก
เอาฝากจอหน่อย
ฝากจอตอนนี้ หนังด้วยแหละ ถ้ามีงานการแถวเนี้ย แก้บงแก้บนคำชะโนด
ครับ
ครับ ติดต่อมาเลย
ครับสีดาภาพยนตร์
ครับธิดาภาพยนตร์หรือจอ
จอกลางกรุง
กลางกรุง
ครับผมอยากได้จอ
กล้ารับประกัน
อยากได้จอหนังก็ติดต่อมา
ขนาดไหนรับได้หมด
ครับผม
เพราะเรานี้เรารู้แล้วกำลังเรา รู้แล้วว่าตอนนี้ต้องเย็บกี่วันกี่วันเราคำนวณออกแล้ว
เออ คำนวณออกแล้ว
ใช่
ลงตัวแล้ว
ลงตัวแล้วรู้แล้ว
อืม เอาอีกหนึ่งจอคุณภาพครับ
วันเนี่ย
จอกลางกรุงครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผม
ครับ